จอมจักรี เลื่องลือนาม ทั่วเขตคาม น้อมรวมใจ ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างธนาคารออมสิน
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เดี๋ยวนี้ตัวเองเปลี่ยนไปอ่ะ ไม่บอกรักเขาเลย
รัสยานยาสีฟันสมุนไพรกานพลูใช้น้อยสะอาดผสานพลังน้ำมันกานพลูสารสกัดใบว่านหางจระเข้และใบฝรั่งช่วยให้ฟันแลดูขาวสะอาด
รักนะ
หอมสะอาด
สดชื่น ปากสะอาดมั่นใจ ใช้ยาสีฟันสมุนไพรรัสยาน
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
งานงอกอีกแล้ว เรื่องเก่ายังไม่จบองค์ชายใหญ่แห่งตระ